เครื่องบินขับไล่ SAAB JAS สามสิบเก้า Gripen คือสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าด้านอากาศยานรบสมัยใหม่ที่ถูกออกแบบและพัฒนามาจากสวีเดน ประเทศที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่แต่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ เครื่องบินลำนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นนักรบทางอากาศที่มีความคล่องตัวสูง คุ้มค่าและใช้งานได้หลากหลายภารกิจทั้งการป้องกันน่านฟ้า การโจมตีภาคพื้นดิน และการลาดตระเวน กริเพนรุ่น C และ D เป็นรุ่นที่กองทัพอากาศไทยนำมาใช้งานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาโดยจัดหาเข้าประจำการที่กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานีการมาถึงของกริเพนทำให้ศักยภาพในการป้องกันประเทศก้าวกระโดดไปอีกขั้น เพราะนี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่คือระบบรบทางอากาศที่บูรณาการเข้ากับระบบเรดาร์ ระบบควบคุมและอาวุธนำวิถีที่ทันสมัย กริเพน C เป็นเครื่องบินแบบที่นั่งเดียว ส่วนกริเพน D เป็นแบบสองที่นั่งใช้สำหรับฝึกนักบินและปฏิบัติการที่ซับซ้อน ตัวเครื่องบินมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่มีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง ใช้ปีกแบบเดลต้าและคาเนอร์ซึ่งช่วยให้เครื่องบินพลิกหลบได้อย่างรวดเร็วและควบคุมได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพการบิน ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ทำให้การขับง่ายและปลอดภัยขึ้น นักบินสามารถสั่งงานได้อย่างมั่นใจในสถานการณ์ที่ตึงเครียดที่สุด หัวใจหลักอีกอย่างของกริเพนคือระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ล้ำสมัย แผงควบคุมในห้องนักบินออกแบบให้ใช้งานง่าย เน้นการแสดงผลข้อมูลที่ชัดเจนนักบินสามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวได้ตลอดเวลา ทั้งข้อมูลจากเรดาร์ข้อมูลจากระบบเตือนภัยและข้อมูลจากเครื่องบินลำอื่นที่เชื่อมโยงผ่านระบบ Data Link เทคโนโลยีนี้ทำให้กริเพนทำงานเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราวกับเป็นหน่วยรบเดียวกันบนท้องฟ้า ด้านอาวุธกริเพนสามารถติดตั้งได้ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ จรวดอากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและอาวุธโจมตีแบบแม่นยำสูงนอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรติดตั้งอยู่ในลำตัวสำหรับการโจมตีในระยะใกล้ด้วยความสามารถรอบด้านแบบนี้ทำให้กริเพนไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อการป้องกันน่านฟ้า แต่ยังทำภารกิจเชิงรุกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้กริเพนแตกต่างจากเครื่องบินรบหลายแบบคือความคุ้มค่า การออกแบบตั้งแต่ต้นมุ่งเน้นให้ใช้ต้นทุนในการปฏิบัติการต่ำสามารถขึ้นลงได้จากทางหลวงหรือรันเวย์สั้นๆ การบำรุงรักษาทำได้ง่ายใช้เวลาพักซ่อมไม่นานนั่นหมายความว่ากริเพนพร้อมขึ้นบินตอบสนองภารกิจได้ตลอดเวลา ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งกับประเทศที่ต้องการความยืดหยุ่นในการป้องกันน่านฟ้า สำหรับประเทศไทยการมีกริเพนประจำการถือเป็นก้าวสำคัญกองทัพอากาศไม่เพียงได้เครื่องบินรบ แต่ยังได้ระบบควบคุมการรบ SAAB สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ที่ทำงานร่วมกันทำให้การตรวจการทางอากาศมีประสิทธิภาพมากขึ้นกริเพนจึงเป็นหัวใจหลักขององค์การป้องกันน่านฟ้าไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในปัจจุบันโลกการบินรบกำลังพัฒนาไปอีกขั้น นั่นคือกริเพนรุ่นใหม่ E F ที่ทันสมัยกว่าเดิมรุ่น E F ได้รับการปรับปรุงทั้งด้านสมรรถนะ เครื่องยนต์ที่ทรงพลังขึ้นระบบเรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ ที่ตรวจจับได้ไกลและแม่นยำกว่า รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวล้ำกว่าเดิม ความสามารถในการบรรทุกอาวุธก็เพิ่มขึ้น รองรับเทคโนโลยีอาวุธยุคใหม่ที่ซับซ้อนมากขึ้น Gripen E F ถูกออกแบบมาเพื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่ซับซ้อนของอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบล่องหน ระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ หรือสงครามเครือข่ายขั้นสูงนักบินสามารถพึ่งพาระบบช่วยตัดสินใจอัจฉริยะที่ผสานข้อมูลจากหลายแหล่ง ทำให้ตัดสินใจได้รวดเร็วแม้ในสถานการณ์ที่ข้อมูลถาโถมเข้ามาพร้อมกัน สำหรับประเทศไทยการเตรียมการจัดหากริเพนรุ่น E F คือการเดินหน้าสู่การพัฒนากองทัพอากาศให้ทันสมัยขึ้น รุ่นใหม่จะเข้ามาแทนเครื่องบินที่ใช้งานมานาน และเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศให้แข็งแกร่งขึ้น การเลือกเดินไปกับกริเพนแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพและความคุ้มค่าของนักรบจากสวีเดนลำนี้ หากพูดโดยสรุปกริเพนไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่คือแพลตฟอร์มแห่งอนาคตที่รวมความคล่องตัว ความทันสมัยและความคุ้มค่าเข้าไว้ด้วยกันมันคือสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างไทยกับสวีเดน และคือเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยกำลังก้าวสู่อนาคตขององค์การป้องกันน่านฟ้าอย่างมั่นใจ